สวัสดีครับ ผมนายภีรพัทร แสงคง วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ โจทย์กำหนดให้ a มากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ถ้า a เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ แล้ว a มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเราต้องทำให้สมการนี้ครับ อยู่ในรูปที่เราดูง่ายๆครับ ซึ่ง ขอใช้เป็นปากกาสีม่วงนะครับ a sin ลบ a เราจะใช้ในเรื่องของมุมติดลบ เราจะดึงลบมาด้านหน้าครับ เป็นลบ a sin a ครับ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา sin หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวก a ครับ เราต้องวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งหน่วยครับ ตรงนี้คือ ศูนย์ องศาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ ตรงนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องเปลี่ยนมันครับ เพราะมันอยู่ในแนวราบ เราเขียน sin a กำกับไว้ก่อนครับ แต่ว่ามันมีว่าบวก a มาทีหลัง บวกคือทวนเข็มครับ ทวนก็จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะอยู่ในควอดแรนต์ที่สาม ซึ่งควอดแรนต์ที่สาม sin ติดลบครับ เราก็เขียนลบเลยครับ ลบ sin a และจากสมการครับมีลบ เราก็เขียนลบไว้เลยครับ และต่อมาครับ ต่อมาก็คือ แทน สองร้อยเจ็ดสิบ องศาบวก a ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งหน่วยครับ วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งหน่วย สองร้อยเจ็ดสิบ องศาบวก a สองร้อยเจ็ดสิบ องศาคืออยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันอยู่ในแนวดิ่งครับ พอมันเป็นแนวดิ่ง เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นโคแทนครับ ก็คือ cot ครับ cot เราเขียน cot a กำกับไว้ก่อนนะครับ และมันบวก a ครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ พอบวก a มันต้องทวนเข็มครับ บวก a มันจะอยู่ในควอดแรนต์ที่สี่ ซึ่งควอดแรนต์ที่สี่คือ บวกกับลบครับ ซึ่ง cot คือ sin ส่วน cos ยังไงบวกส่วนลบ ยังไงก็ได้ลบครับ เราก็เลยเขียนลบเลยครับ ส่วนด้วยเหมือนกันเลยครับ แทน เก้าสิบ องศาลบ a แทน เก้าสิบ องศา เก้าสิบ องศาอยู่ตรงนี้ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นโคแทนครับ ก็คือ cot แล้วก็เขียน cot a กำกับไว้ก่อนนะครับ พอมันเขียนไว้ปุ๊บ มันแต่รอบนี้มันเป็นลบ a ครับ พอมันเป็นลบ a มันเลยตามเข็มครับ ตามเข็มก็เลยอยู่ตรงนี้ครับ ก็เลยอยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่ง ซึ่งควอดแรนต์ที่หนึ่งก็คือบวกกับบวกครับ ตรงนี้มันเลยกลายเป็นบวก cot a ครับ และสาม sec สามร้อย มันมองได้สองแบบครับ ว่าจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา บวก สามสิบ องศา หรือจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศา บวก เอ้ย ลบ หกสิบ องศา แต่ข้อนี้ผมขอใช้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา บวก สามสิบ นะครับ ดังนั้นจะเท่ากับ สาม เราเขียนไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งหน่วยเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบ องศาคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันอยู่ในแนวดิ่งครับ เราเลยต้องกลับเป็นโคเซกครับ มันเลยกลายเป็นโคเซกบวก สามสิบ องศาครับ มันก็จะมาตรงนี้ครับ เราก็เลยเขียนกำกับไว้เลยครับ สาม โคเซก สามสิบ องศา ซึ่งพอเราได้มาเป็นแบบนี้แล้ว เราก็มาดูครับว่าอะไรตัดกันได้บ้าง อันนี้ลบตัดลบเลยครับ sin A ตัด sin A ครับ ลบลบเป็นบวกครับ ตรงนี้ตัดทิ้งครับ cos A ตัด cos A ครับ ได้หนึ่งครับ และตรงนี้เหลือ A ครับ บวกกับ หนึ่งครับ เท่ากับ สาม โคเซกคือส่วนกลับของ sin sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ดังนั้น โคเซก สามสิบ เลยเท่ากับ สองส่วนหนึ่งครับ และ a บวกหนึ่ง เท่ากับ หก ดังนั้น a เลยเท่ากับ หกลบหนึ่งครับ เพราะหนึ่งย้ายไปลบครับ a เลยเท่ากับ ห้า แล้วเราก็ขึ้นไปดูคำตอบครับ ข้อนี้เลยตอบข้อที่สี่ครับ